สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับ อี แอล สี่ศูนย์หนึ่ง เนาะเข้าสู่การทบทวนนะคะ เนื้อหาในรายวิชากฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับงานอาชีพค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นการเรียนการสอนออนไลน์กันไปก่อนเนาะนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิดที่พวกเรารู้จักกันนั่นเองค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ ก็ยังมีช่องทางการเรียนออนไลน์ให้พวกเราได้เรียนรู้กันอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับวิชาของอาจารย์นะคะ กฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับงานอาชีพ เราก็จะมาทบทวนข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่เราเคยได้พูดคุยกันไปนะคะ เรียนรู้กันไปในห้องเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องแรกนะคะ แน่นอนว่าก็จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของหลักกฎหมายคุ้มครองแรงงานนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะ ถ้าอีกหน่อยเนี่ยได้ไปทำงานแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อ่าสัญญาจ้างแรงงานนั่นเองนะคะ ถามว่าแรงงานนั้นเป็นใครนะคะ แรงงานก็คือเป็น อ่าเหมือนกับลูกจ้างนะคะ ที่นายจ้างเนี่ยได้จ้างให้มาทำงานให้นะคะ ซึ่งแรงงานในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงแรงงานที่ใช้แรงกายเพียงอย่างเดียวเนาะ แต่ยังหมายถึงแรงงานที่เราใช้แรงสมองนะคะ คือเป็นได้ทั้งคนที่ใช้แรงกายแล้วก็แรงสมองในการทำงาน แล้วก็มีนายจ้างเนี่ยได้จ้างให้เราทำงานให้นะคะ แล้วลูกจ้างเองก็ได้รับ ค่าแรงนะคะ เป็น รายเดือนหรืออะไรแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นแรงงานแล้วก็อยู่ในการคุ้มครองของกฎหมายแรงงานนั่นเองค่ะ หรือถ้าอีกหน่อยเราอาจจะไม่ได้ไปทำงานเป็นลูกจ้างเป็นนายจ้างอย่างเงี้ยเนาะ ไปเป็นเจ้าของกิจการเราเองก็อาจจะมีนายจ้าง อ่า เราอาจก็อาจจะเป็นนายจ้างอย่างเงี้ยนะคะ มีลูกจ้างที่อยู่ในความดูแล เราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหลักกฎหมายคุ้มครองแรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อพูดถึงสัญญาจ้างแรงงานแล้วเนี่ย การจ้างแรงงานเนี่ยเราจัดว่าเป็นสัญญา เนื่องจากว่ามีผลผูกพันทางกฎหมายเนาะนะคะ ระหว่างสองฝ่ายก็คือนายจ้างกับลูกจ้างนั่นเองค่ะ ซึ่งสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยเป็นสัญญาที่เราเรียกว่าไม่มีแบบของนิติกรรม ก็คือทั้งนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยเมื่อทำสัญญากันแล้วเนี่ย การทำสัญญาเนี่ยสามารถสัญญาด้วยวาจา หรือจะทำเป็นหนังสือสัญญาก็ได้นั่นเองค่ะ ไม่จำกัดว่าจะต้องทำงานเป็นหนัง อ่า ทำสัญญาเป็นหนังสือเนาะ อาจจะ เป็นการสัญญาด้วยวาจาแบบนี้ก็ถือว่ามีผลผูกพันทางกฎหมายละ แต่ถ้าถามอาจารย์นะคะ ก็แนะนำว่าอีกหน่อยถ้าเราไปทำงานกันเป็นกิจจลักษณะแล้วเนี่ย การมีหนังสือสัญญาเนี่ยก็จะดีกับพวกเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันก็จะได้มีหลักฐานมีข้อมูลต่างๆเนาะชัดเจนค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ สัญญาจ้างแรงงานก็เรียกได้ว่าเป็นสัญญาแบบต่างตอบแทน คือหมายความว่าต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ที่จะต้อง อ่าตอบแทนให้อีกฝ่าย หรือว่ามีหน้าที่ที่จะต้อง ปฏิบัตินะคะให้กับอีกฝ่ายนั่นเอง อย่างนายจ้างเนี่ยก็มีหน้าที่ทำอะไรคะ สั่งงาน เออ นะคะ สองหน้าที่สำคัญของนายจ้างก็คือ อ่า มีหน้าที่ในการจ่ายค่าจ้างนะคะให้กับ ลูกจ้างนะคะ ตามที่ตกลงกันไว้ เมื่อลูกจ้างเนี่ยทำงาน ให้นะคะ นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าแรงให้นั่นเองค่ะ ส่วนลูกจ้างเนี่ยก็มีหน้าที่แน่นอนนะคะ ก็คือการทำงานตามที่นายจ้างได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ ต่างฝ่ายต่างต้องตอบแทนกัน สำหรับหลักการใช้แรงงานทั่วไปนะคะ ก็คือเป็น กฎกติกากฎหมายเบื้องต้นนะคะ สำหรับกฎหมายแรงงานเนาะ ก็จะเริ่มตั้งแต่การทำงาน เลยค่ะ ปกติการทำงานปกติเนี่ย กฎหมายแรงงานก็กำหนดไว้ว่า หากแรงงานเนี่ยทำงานเป็นงานปกติทั่วไปนะคะ ก็จะต้องทำงานได้วันละไม่เกิน แปด ชั่วโมงนั่นเองค่ะ น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามากสุดๆเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิน เก้า ชั่วโมงเนาะ แปด ชั่วโมงเนี่ยถือว่าตามกฎหมายกำหนดนะคะ แต่ถ้าเราทำงานอันตรายนะคะ ก็ ทำงานได้วันละไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมงค่ะ งานอะไรบ้างที่จัดเป็นงานอันตราย ก็อย่างเช่น งานที่จะต้องทำใต้ดิน ขุดเจาะ ท่ออะไรต่างๆที่จะต้องเข้าไปทำใต้ดินเนาะ หรือว่างานเกี่ยวกับการเชื่อมโลหะนะคะ งานเกี่ยวกับการทำสารเคมีต่างๆ หรือกัมมันตรังสีอะไรแบบเนี้ย ถือว่าเป็นงานอันตรายนะคะ มีผลต่อร่างกายของลูกจ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่ให้ทำงานเกินวันละ เจ็ด ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ทีนี้ในระหว่างการทำงานเนี่ย เราทำงานไปแล้วเนี่ยนะคะ กฎหมายก็กำหนดว่าจะต้องให้ลูกจ้างเนี่ยได้พักนะคะ พักระหว่างการทำงานอย่างน้อยวันละ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ซึ่ง การทำงานเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิน ห้า ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องพักละ หมายถึงทำงานติดต่อกันนะเนาะนะคะ ต้องมีเวลาพักให้ลูกจ้าง โดยที่การพักเนี่ยอาจจะไม่ได้พักติดกัน หนึ่ง ชั่วโมงเลยก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นการพัก สามสิบ นาที แล้วก็ทำงานสักแป๊บนึง พักอีก สามสิบ นาที ทำงานอีกแป๊บนึง พักอีก สามสิบ นาทีแบบนี้ก็ได้ พักเกิน หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะคะ เพราะว่ากฎหมายใช้คำว่าอย่างน้อยเนาะนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยขอเวลาให้ ขอเวลาให้ลูกจ้างของเราได้พัก อย่างน้อยวันละ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หากทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดเนี่ย ลูกจ้างก็ต้องได้รับค่าจ้างด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นค่าล่วงเวลาหรือว่าเป็นค่าจ้างเพิ่มเลยนะคะ ที่สำคัญ นายจ้างต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าด้วย จะมาปุ๊บปั๊บให้ทำ โอ ที หรือว่า ปุ๊บปั๊บบอกให้มาทำงานในวันหยุดแบบนี้ไม่ได้นะคะ นายจ้างต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ต้องมีวันหยุดให้กับลูกจ้างของเราด้วยนะคะ ซึ่งวันหยุดตามหลักกฎหมายเนี่ยจะมีอยู่สามแบบเนาะ เราเรียกว่าวันหยุดประจำสัปดาห์ ก็คือสัปดาห์ละหนึ่งวันนั่นแหละค่ะ แบบที่สองเรียกว่าวันหยุดตามประเพณีก็เป็นวันหยุดที่ ถูกประกาศโดยคณะรัฐมนตรีเนาะ ก็เป็นวันหยุดราชการนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเราเรียกว่าวันหยุดพักผ่อนประจำปี ก็เป็นกรณีที่ ทำงานมาครบแล้วหนึ่งปีอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับวันหยุดพักผ่อนอย่างน้อยหกปีค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ มาถึงดูเรื่องของการประกอบธุรกิจและการจัดตั้งธุรกิจบ้างนะคะ อ่า เมื่อกี้เป็นลูกจ้างนายจ้างไปละ รอบนี้นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงธุรกิจคืออะไร ธุรกิจก็เป็นการประกอบกิจการค่ะ โดยมุ่งแสวงหากำไรนะคะ เป็นลำดับแรกเลย ทำธุรกิจทั้งทีก็ต้องมีกำไรเนาะ จะมากจะน้อยก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายของการทำธุรกิจอื่นๆอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อความมั่นคง ความเจริญเติบโต ความก้าวหน้า หรือว่าการเป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ โดยหน้าที่หลักของธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจประเภทใดเนี่ย มักจะมีหน้าที่อยู่หนึ่งได้แก่การผลิตสินค้านะคะ การจัดจำหน่ายสินค้า แล้วก็การให้บริการ การผลิตนี้ชัดเจนเนาะ คือเราเป็นผู้ที่ผลิตสร้างนะคะ สินค้าหรือว่าบริการเพื่อตอบสนองความต้องการให้กับผู้บริโภค ส่วนการจัดจำหน่ายเนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะ เพียงแต่ว่าเราไป นำสินค้าหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ นะคะ มาจัดวางแล้วก็มาจัดจำหน่ายเพื่ออำนวยความสะดวกอีกทีหนึ่ง นะคะ ก็คือการให้บริการค่ะ การให้บริการเป็นลักษณะ งานธุรกิจที่ไม่ได้ผลิตสิ่งที่มันจับต้องได้เนาะ แต่เป็นการให้บริการอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับผู้บริโภคยกตัวอย่างเช่น การตัดผม การเสริมสวยอย่างเงี้ยนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับการเงิน การธนาคารอย่างเงี้ย เราเรียกว่าเป็นการให้บริการ หรือว่าเป็นการซ่อมแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการให้บริการเช่นกัน โดยที่ธุรกิจเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นแปดประเภททบทวนเนาะ อย่างเช่นธุรกิจการเกษตรนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ก็คือเป็นพวกโรงงานต่างๆ ธุรกิจเหมืองแร่ ก่อสร้าง ธุรกิจพาณิชย์นะคะ ธุรกิจพาณิชย์นี่ก็คือพวกการจัดจำหน่ายสินค้าอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ ธุรกิจบริการก็อาจจะเป็นร้านตัดผม ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรก็ว่าไป ธุรกิจการเงินก็เกี่ยวข้องกับพวก ธนาคารอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับบัญชี เกี่ยวกับเรื่องของ บริษัทที่จะปล่อยเงินกู้นะคะ รวมไปถึงธุรกิจอื่นๆนั่นเองค่ะ ทีนี้ในการประกอบธุรกิจเนี่ยมันก็แบ่งออกได้เป็นหลายรูปแบบด้วยกันเนาะแบบแรกนะนี้เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะกิจการเจ้าของคนเดียวก็คือเป็นธุรกิจที่มีเจ้าของเนี่ยคนเดียวนะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวเลย ข้อดีก็คือทำไมคะก็ได้ผลกำไรแต่เพียงผู้เดียวนั่นแหละนะคะตัดสินใจง่ายจะขยับขยายร้านจะทำอะไรเนี่ยก็ตัดสินใจคนเดียวรวดเร็วนะคะแต่ก็มีความเสี่ยงสูงนะคะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามีเจ้าของคนเดียว ออกทุนเองอะไรเองตัดสินใจเองเนี่ยไม่มีคนช่วยคิดเนาะก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงสูงแล้วก็ข้อเสียคืออาจจะขยายกิจการยากนะคะเพราะว่าเงินทุนเนี่ยอาจจะน้อย นะคะ อันที่สองเนี่ยเราเรียกว่าเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะห้างหุ้นส่วนคือเป็นธุรกิจที่มีบุคคลร่วมเป็นเจ้าของเนี่ยสองคนขึ้นไปนะคะร่วมลงทุนตามอัตราส่วนที่ตกลงกันไว้ก็เป็นหุ้นส่วนกันนะเนาะโดยที่ข้อดีเนี่ยก็คือทำไมคะมีคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจ เอ่อเวลาจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย ก็ก็มีคนช่วยคิดว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็มีเงินในการลงทุนเนี่ย อาจจะสูงมากกว่า กิจการประเภทเจ้าของคนเดียวสักนิดนึงนะคะแต่ข้อเสียก็มีก็คือว่า ด้วยความที่มีสองคนขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ การตัดสินใจอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะถ้าขัดแย้งกันอย่างเงี้ยก็ทำให้ธุรกิจเดินไปได้ยากนะคะต้องถามความเห็นของผู้เป็นเจ้าของเนี่ยร่วมกันอีกทีนึง นะคะ ส่วนอันต่อไปนะคะเราเรียกว่าเป็นบริษัทจำกัดค่ะบริษัทจำกัดเนี่ยก็คือการทำธุรกิจที่มีผู้ก่อร่วมก่อตั้งอย่างน้อยเจ็ดคนนะคะโดยมีการแบ่งเงินลงทุนเป็นหุ้นคือเราเนี่ยส่ง ซื้อหุ้นนะคะของบริษัทนั้นอย่างเงี้ยนะคะร่วมเป็นเจ้าของอย่างน้อยเจ็ดคนขึ้นไปข้อดีก็คือ มีการระดมทุนได้เยอะอย่างเงี้ยนะคะมีผู้ช่วยร่วมกันตัดสินใจอะไรประมาณนั้นกิจการขยายได้ใหญ่ยากมากขึ้น แต่ข้อเสียก็คือเวลาจะทำอะไรตัดสินใจอะไรเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากสักนิดนึงค่ะ เราต้องว่าเข้าบอร์ดบริษัทร่วมตัดสินใจอะไรก่อนเงี้ยเนาะ อันต่อไปอันที่สี่นะคะคือสหกรณ์ก็คือเป็นกลุ่มธุรกิจที่จัดตั้งโดยบุคคลสิบคนขึ้นไปค่ะมีอาชีพที่คล้ายคลึงกันหรือว่ามีความต้องการที่คล้ายคลึงกันมารวมกลุ่มกันทางธุรกิจเนาะเพื่อความเข้มแข็งนั่นเองนะคะ อันต่อไปคือรัฐวิสาหกิจก็คือเป็นธุรกิจค่ะเพียงแต่ว่ารัฐหรือว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นเจ้าของตัวอย่างเช่นในประเทศไทยก็จะเป็นการไฟฟ้าเนาะประปาอะไรอย่างเงี้ยนะคะระบบ โทรโทรคมนาคมบางอย่างนั่นเองนะคะสุดท้ายคือเป็นธุรกิจที่เรียกว่าสัมปทานนะคะก็เป็นธุรกิจที่ เราไม่ได้เป็นเจ้าของเองแต่ว่าขอสิทธิ์นะคะ การค้าจาก เจ้าของ ธุรกิจ ให้อนุญาตให้เราทำเอาธุรกิจเอาสินค้าเอาแบรนด์ของเขาเนี่ยมาทำธุรกิจต่อยอดนั่นเองค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยเนี่ยหมายปลอดภัยหมายถึงสภาพที่มันปลอดอุบัติเหตุเนาะ ส่วนอุบัติเหตุเนี่ยเราเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดนะคะ และมันมีผลกระทบต่อการบาดเจ็บหรือว่าเสียหาย ซึ่งคำว่าภัยเนี่ยก็คือหมายถึงสภาพ การที่มีแนวโน้มก่อให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียหายนั่นเองนะคะ ซึ่งสาเหตุของการอุบัติเกิดอุบัติเหตุอันนี้เราต้องรู้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราทำงานไม่ว่าอะไรก็ตามหรือการใช้ใช้ชีวิตใน ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีเรื่องความปลอดภัยอยู่เนาะ เขาบอกว่าสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุสำหรับการทำงานหรือในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีสาเหตุสำคัญนะคะ ก็ได้แก่สามอย่างค่ะ หนึ่ง เกิดจากมนุษย์ อาจจะเกิดความอ่อนล้าทางร่างกาย เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือว่าเกิดจากความประมาทแบบเนี้ย คือเกิดจากกับมนุษย์เนาะ สาเหตุที่สองคือเกิดจากเครื่องจักรนะคะ ก็อาจจะเกิดจากเครื่องจักรเสื่อมสภาพ เครื่องจักรไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าเครื่องจักรไม่เหมาะกับงานที่ทำ หรือไม่เหมาะกับสถานที่แบบนั้นอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เรียกว่าเกิดจากเครื่องจักร และท้ายที่สุดเกิดจากภัยธรรมชาติต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น น้ำท่วม อ่า แผ่นดินไหว ฟ้าผ่า อะไรพวกเนี้ย อันนี้คือเกิดจากธรรมชาตินะคะ ถามว่าสาเหตุหลักสามอันเนี้ย อันไหนเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อุบัติเหตุเกิดจากมนุษย์นะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้จัก ระมัดระวังนะคะ ต้องไม่ประมาท แล้วก็ต้อง รอบคอบให้ให้ดีเนาะในการทำงานต่างๆ ซึ่งเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็จะก่อให้เกิดผลกระทบ เกิดความเสียหายทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยความเสียหายทางตรงเนี่ยก็อย่างเช่น ก่อให้เกิดเครื่องจักรเสียหาย ก่อให้เกิดการบาดเจ็บนะคะ ของผู้ปฏิบัติงาน หรือว่าอาจจะถึงขั้นสูญเสียชีวิตแบบนี้เป็นต้น ส่วนทางอ้อมก็จะมีอย่างเช่น อาจจะ เกิด ค่าใช้จ่ายมากขึ้นที่เราจะต้องซื้อเครื่องจักรที่เสียหายนะคะ ก่อให้เกิด ได้รับผลกระทบในการที่เราสูญเสีย บุคลากรหรือว่าสูญเสียผู้ปฏิบัติงานไปก็อาจจะทำให้ ผลิตสินค้าและบริการได้ช้าลงอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำให้ ผลิตสินค้าได้ไม่ทันต่อความต้องการของลูกค้าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่ง หลักความปลอดภัยในโรงงาน สมมติว่าเราไปอยู่โรงงานเนาะ เราต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง ดูแลเรื่องมาตรฐานความร้อนนะคะ อันนี้ต้องระวังเนาะ สาเหตุหลักสำคัญของของเครื่องจักร เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็อาจจะเกิดจากสภาพการที่มันร้อนเกินไปทำให้เครื่องจักรเกิดการระเบิดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้อย่างเงี้ยนะคะ ต้องระวัง ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยโรงงานเนี่ยควรจะควบคุมอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบแปด องศานะคะ ดูแลเรื่องแสงสว่างค่ะ ให้มีแสงสว่างที่เพียงพอแล้วก็เหมาะสมนะคะ ในการทำงานในพื้นที่นั้นๆ ดูแลเรื่องมาตรฐานของเสียงไม่ให้ดังมากเกินไป รวมถึงดูแลเรื่องการเก็บรักษาสารเคมีให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เอาล่ะ มาที่อย่างสุดท้ายที่พวกเราเรียนรู้กัน ก็เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมในการทำงานนั่นเองนะคะ สิ่งแวดล้อมการทำงานก็คือหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ล้อมรอบผู้ปฏิบัติงานในขณะทำงาน เช่น เพื่อนร่วมงาน เครื่องจักร อุปกรณ์ต่างๆ อากาศที่เอาไว้ใช้หายใจนะคะ เสียงแสงสว่าง ความร้อน สารเคมี รวมถึงเชื้อโรคต่างๆ คือทุกสิ่ง everything jingle bell ที่อยู่ล้อมรอบตัวผู้ทำงาน ถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อมในการทำงานทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าแบ่งเนี่ยก็สามารถแบ่งได้เป็น สี่ ประเภทหลักๆเนาะ อันแรกเราเรียกว่าเป็นสิ่งแวดล้อมทางกายภาพค่ะ ก็เป็นพวกสิ่งที่เราจับต้องได้อย่างเช่นตึกอาคารบ้านเรือนแบบเนี้ย เราก็ต้องดูแลให้มันเหมาะสมเนาะ อย่างเช่น อาคารสถานที่ควรจะต้องเป็นยังไงคะ ปัจจุบันถ้าเป็นโรงงานก็ต้องได้มาตรฐานนะคะ มีพื้นที่เพียงพอเหมาะสมกับการตั้งเครื่องจักรต่างๆ ถ้าเป็นลักษณะของออฟฟิศก็ต้องเปิดโล่งระบบ ถ่ายเทอากาศเป็นไปได้ด้วยดีอย่างเงี้ยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงานในที่ทำงานในออฟฟิศต้องมีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะ เหมาะสมกับการปฏิบัติงานของของลูกจ้างหรือว่าของแรงงานที่ทำงานให้กับเราเนาะ อันที่สองคือสิ่งแวดล้อมทางสังคมค่ะ อันนี้คือหมายถึงบุคลากรหรือว่าผู้คนเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายนะคะ ก็ต้องเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เจ้านายเป็นเจ้านายลูกน้องที่ดีนะคะ เพื่อสร้างสังคมในการทำงานที่ดีนั่นเองค่ะ สิ่งแวดล้อมทางชีวภาพนะก็อาจจะเป็นเรื่องของต้นไม้เรื่องของอะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ล้อมรอบ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เทรนที่กำลังมาไม่เรียกว่าเป็นเทรนสิ เรียกว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่กำลังได้รับการยอมรับนะคะ ความนิยมเนาะว่าเหมาะสมกับการทำงานมากๆ คือจะต้องมี green space หรือว่าพื้นที่สีเขียวนะคะ ให้กับผู้ทำงาน เพราะว่า green space เนี่ยช่วยทำให้เกิดความผ่อนคลาย แล้วก็จะทำให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ดีขึ้นนะคะ ท้ายที่สุดนะคะ คือสิ่งแวดล้อมทางเอ่อ เออร์กอ ergonomic นะคะ ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เราหมายถึงเกี่ยวกับระบบความเครียด ความกดดันต่างๆของผู้ปฏิบัติงาน อันนี้ปัจจุบันนะคะ ต้องดูแลเหมือนกัน เพราะว่าการทำงานบางอย่างเนี่ยก่อให้เกิดความเครียดสูง บริษัทเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องดูแลความเครียดให้กับพนักงานเนี่ยไม่ให้เครียดหรือมีความกดดันมากเกินไปเนาะ เพราะว่าจะมีผลต่อการปฏิบัติงานนะคะโอเค เรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการทบทวนเนื้อหาในรายวิชากฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับงานอาชีพนะคะ อาจารย์ก็หวังว่าเราจะได้เป็นการทบทวนความรู้เนาะ แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้นะคะ เอาไปใช้ในการประกอบอาชีพของเราต่อไปในอนาคตค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สอบถามอย่างอาจารย์มายังอาจารย์ได้นะคะ แล้วก็ค่ะท้ายที่สุดนี้ก็หวังว่าพวกเราก็จะได้ความรู้เนาะแล้วก็ขอบคุณนักศึกษา อี แอล สี่ศูนย์หนึ่ง ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ